สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ ครัวบ้านๆของเรานะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำหมูสามชั้นทอดผัดกะปินะคะ มาดูค่ะวิธีการทำอย่างไรนะคะ ถึงจะอร่อยนะคะ ในกระทะของเรานี่ก็จะเป็นน้ำมันนิดหน่อยนะคะ เราให้ร้อนก่อนค่ะ เราให้กระทะร้อนก่อนนะคะ นี่ค่ะเป็นน้ำมันนิดหน่อยสักประมาณหนึ่งช้อนนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่กระเทียมค่ะ กระเทียมตำกับพริกนะคะ พริกห้าเม็ด กระเทียมตำเจ็ดกลีบนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ให้หอมๆนะคะ จากนั้นเราจะใส่กะปินะคะ กะปิค่ะ กะปิหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ให้หอมค่ะ ตรงนี้อาจจะเติมน้ำนิดหน่อยก็ได้นะคะ ถ้าเกิดมันแห้งไปนะคะ เติมน้ำได้นะคะ เพื่อให้ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันกลมกลืนนะคะ เพราะว่ามันไม่ค่อยกินกับกะปิไม่ค่อยกินกับน้ำมันนิดหน่อยนะคะ เติมน้ำไปนิดหน่อย กะปิหอมนะคะ วันนี้เป็นกะปิเอ่อคองโคนค่ะ อร่อยค่ะ จากนั้นเราก็เคี่ยวสักแป๊บหนึ่งนะคะ เคี่ยวสักแป๊บหนึ่ง ให้เขาอบอวนหน่อยนะคะ เอาช้อนช่วยด้วย ให้เขาอบอวนนะคะ จะได้อร่อยอร่อยการจะทำกับข้าวให้อร่อยนะคะ เราจะต้องเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เอาน้ำตาลสักนิดหนึ่งนะคะ น้ำตาลปี๊บ ก็เรียกว่า ของที่จะทำต้องมาสดใหม่นะคะ ของจริงค่ะมาแล้วค่ะ แปลว่าของเราจริงหมดทุกอย่างค่ะ <laughs> คนทำนี่จมูกไวมากนะคะอันนี้ก็จะเค็มๆหวานๆนิดๆนะคะ อร่อยค่ะ ลองทำดูนะคะ แล้วมาเล่าสู่กันฟังบ้าง จากนั้นเราจะใส่หมูค่ะ หมูทอดนะคะ วันนี้เราลงไปทอดก่อนนะคะ หมูก็ร้อยห้าสิบกรัมค่ะ เป็นหมูสามชั้นนะคะ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าค่ะ คลุกเคล้า คลุกเคล้ากันนะคะ ให้หอมๆ จากนั้นจะใส่ตะไคร้ค่ะ ตะไคร้หนึ่งต้นซอยนะคะ แล้วก็หอม หัวหอมสองหัวนะคะ ซอยเหมือนกัน คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ อร่อยมากวันนี้นะคะ กินกับผักเขียวก็ได้นะคะ อร่อยนะคะ ลองทำดูนะคะ แล้วมาเล่าสู่กันฟังบ้าง เดี๋ยวให้ต้นให้หัวหอมเขานุ่มๆหน่อย ตะไคร้นุ่มๆหน่อยนะคะ อร่อยค่ะ รับประกันได้ สูตรใครสูตรมันนะคะ อันนี้สูตรแบบบ้านเรานะคะ แต่อร่อยนะคะ วัสดุที่ใช้เราบอกแล้วนะคะ หลายครั้ง สดใหม่นะคะ สดใหม่แล้วก็หอม ชิมแบบบ้านๆค่ะ <laughs> อร่อยค่ะ เค็มหวานนะคะ จากนั้นก็ทำไมคะ ดับไฟค่ะ จัดเสิร์ฟค่ะ จัดเสิร์ฟได้เลยนะคะ จัดเสิร์ฟ จัดเสิร์ฟจะได้อบอวลนะคะ กระทะของเราก็จะได้อบอวล ใส่จานค่ะ <laughs> ไปกินด้วยกันนะคะ ไปกินด้วยกันนะคะ อร่อยค่ะ ลองทำดูนะคะ แล้วมาเล่าสู่กันฟังบ้าง เอาช้อนช่วยหน่อย หอมอร่อยค่ะ มินิมินิแบบบ้านเราค่ะ นะคะ สูตรบ้านเราอร่อยทุกอย่างค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เรานะคะ แล้วก็ติดตามให้เราด้วยค่ะ ความรู้จะได้กว้างไกลนะคะ เป็นบุญกุศลค่ะ สวัสดีค่ะ โชว์ใกล้ๆก่อน ฝากกลิ่นลอยลมไปค่ะ ไปกับ ไปกับเทคโนโลยี